ความรัก คือแสงสว่าง ที่ทำให้เราค้นพบ ความรัก ของชีวิต และความลับของชีวิตคือความรักที่แสน งดงาม ที่เกิดขึ้นจากความตระหนักรู้ของชีวิต ไม่มีวันใดเลย ที่ความรัก จะไม่ได้เปล่งแสงสว่างออกจากหัวใจของผม ทุกลมหายใจคือความ รู้สึกของแรงปรารถนา ที่ผมได้สัมผัสกับหัวใจตัวเอง กับความรู้สึกมีชีวิต กับความแน่วแน่ กับ ความปรารถนา ที่มุ่งมั่น ที่จะเติมเต็ม ชีวิต ที่เต็มไปด้วยความงดงาม ชีวิตที่เต็มไปด้วยความงดงามนี้มันช่างมหัศจรรย์ ที่ทำให้เราค้นพบความรู้สึกที่แท้จริง ความรู้สึกของความรัก ความรู้สึก ที่มันสั่นสะท้านสั่นสะเทือนจากหัวใจและดวงวิญญาณของเรา ความรู้สึกที่เราสัมผัสกับเจตจำนง และดวงวิญญาณ ความรู้สึกที่ทำให้เรา ตระหนักรู้ถึง ชีวิตที่แสนสั้น ที่เต็มไปได้ด้วย ความปรารถนาอันงดงาม ชีวิตที่เราจะต้องข้ามพ้น ข้อจำกัด ชีวิตที่เราจะต้อง แน่วแน่ ที่จะใช้ชีวิตด้วยความรัก และสติปัญญา ชีวิตที่เรากำลัง ย้ำเตือนดวงวิญญาณดวงนี้ย้ำเตือนจิตใต้สำนึกของเราเสมอว่า เราจะใช้มัน ทุกๆลมหายใจ เพื่อความรักที่ยิ่งใหญ่ ตราบจนถึงลมหายใจสุดท้ายของเรา นั่นคือเจตจำนง หรือความปรารถนาแรงกล้า ในการมีชีวิตของผม